เอาละก็กราบสวัสดีกันทุกท่านนะครับผม
眠気が少し寝ます。
วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม
また後で。
Honkai Impact ซึ่งวันนี้เราจะมาเปิด
実戦の射撃はゲームとは違いますが。
หาของกันเนี่ยแหละ แต่ว่าที่จริงแล้ววันนี้มันมีกิจกรรมใช้จ่ายสะสมเดือน นวสันต์อยู่ไงนี่เปิดแต่ก่อนเปิดไป720เลยเนี่ย ที่เปิดหาสติ๊กมาของลิต้ากับอาวุธไง ตอนนี้เหลือนิดหน่อยแล้วก็วันนี้ก็จะมาเปิดหา ตอนจริงวันนี้ว่าจะเปิดหาตัวละครแต่ขอไม่ดีกว่า ตั้งใจจะมาเปิดไอ้นี่ เปิดหาเอลเทสลาก่อนไง ขาดเอลเทสลาไปตัวหนึ่งอะ
おや、探検に行くっしょ。
มาเดี๋ยวจะเปิดหาเอลเทสลาแล้ว เฮ้ยได้อยู่นะอีก เปิดไป ขอมาเถอะนะเอลอะเอลมาเถอะสักตัว ใช้ชิ้นส่วนมา ก็ต้องให้ตัวมาแล้ว ไม่ล้างตู้เด้อ ทำไมแบบรูปโมเมนต์ดีๆแบบใกล้จะมาจังนะ ดูดิ โอเค โอ้ยจะไปขึ้นนานจังกัน เฮ้ยเอาหน่อยดิ ทำไมต้องมาล้างตู้อะ ทำไม ไม่เอานะอย่าล้างตู้นะมิโฮโย เออมาแล้วนี่มาแล้วไม่ต้องล้างตู้อะถ้าล้างตู้นี่คือ หายนะเลยนะ แค่เอาตัวนี้แค่ตัวเดียวมาล้างตู้ อีกนิดหน่อยเอง เอานี้มัน เดี๋ยวเราจะเก็บเพชรไปรอสองไป 5.6 ดีกว่า ไปรอตัวน้องแมวใหม่เนี่ยแหละ <laughs> โอ้ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวขอเล่นๆสบียุทธภัณฑ์เลยไปเลยแล้วกันง่ายดี ไอ้เลือกที่สิ่งที่ไม่เคยออกก็ได้ นี่เราก็เลือกอยู่แค่นี้ที่ไม่เคยออกเนี่ย จะมีอยู่มี12ใบเดี๋ยวขอเปิดไปอย่างแล้ว การันตีไว้แล้วกันเอาเปิดเล่นๆแล้วกันอะ ต้องมาแล้ว อ้าวบน ฉันว่าแล้วก็ต้องออกแค่อันเดียวแต่ถึงมีติดอาวุธมาเลือกอาวุธไปทั้ง5แต่ว่าออกแค่อันเดียวก็ ออกสิมาเดียวก็คุ้มอยู่นะ <laughs> เฮ้ยเอาอีกหน่อยดิจะได้เลยเด็ด เดี๋ยวเราลองกดมาเล่นๆดูว่า20ใบมันจะให้ไหม ดูว่ามันจะให้ไหมถ้า10ใบนี่ออกนี่คือลัคกี้เลยนะ นึกว่าจะออกให้ อ้าวพูดถึงก็ให้เลยเท่าไหร่ <laughs> นี่ขนาดว่าเนี่ยกดเล่นๆแล้วเนี่ย ไม่ได้จริงจังกันเนี่ย ฉันจริงจังเกินไปหรือเปล่าเนี่ยหมาก็หมา เกิน เก็บลูกไว้จริงจังเกินหรือเปล่านี่ขนาดว่า10ใบเล่นๆแล้วเนี่ย โอ้นี่คิดว่าจะไม่เปิดหาม้าเลยเปิดหาไอ้ดูแลโดขี่ม้าดำเลย อีก80อีก80ใช่ไหม เอาอีกหน่อยนะอีกหน่อยดิอีก80เอาอะไรแก้ขัดได้บ้าง จะเปิดหาอะไรดีนะแก้ขัดอีก20อันนี้ก็ไม่ค่อยอยากกดละ ถ้านอกจากว่าเปิดเนี่ย เอาอะไรสักอย่างดีนะ อาวุธก็ไม่จำเป็นแล้วอะมันก็มีครบแล้วอะอาวุธอะ อ๋อเอ้ยมันตู้เสบียงมันเปลี่ยนนั่นเลยเนี่ย เมื่อกี้ว่า96แล้วพอมาดูตู้เลือกได้นี้โห96เลย ขอเลือกไซส์นี้ไว้เล่นๆแล้วกัน ลองดูว่า10ใบนี่จะออกไหมไซส์นี้มาลองกดเล่นๆดูถ้าออกก็เอานะ จะใส่เคี้ยวอะไรก็ได้ เล่นๆดูแล้วกัน ขอออกแล้ว10ใบเล่นๆน่ะจริงจังเลย นึกว่าจะออกให้แต่สุดท้ายก็ไม่ออก โอเค มันก็เหลือ86เท่ากัน ทำไมไม่นับอ่ะ อ๋อเปิดสเปซชุดหอพักอุปกรณ์ โอ้โห เสบียงเลือกได้เมื่อกี้ลุงยี่กดตู้นี้ไปดีกว่า แต่ไม่เป็นไรผมก็ขอจบคลิปนี้ด้วยดีแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปละบ๊ายบาย